สีจากแดงมาเป็นน้ำเงินเจ้าแม่คำแสนบอกว่าเที่ยวไหนไม่สำคัญแล้วก็โล่ไหนล่องไหนไม่สำคัญสำคัญแต่ว่าจะเข้าอีกไหมเท่านั้นแหละครับ
ใช่
ขยับขยายสายตาไปที่ต้นนุ่นเรือทั้งสองลำเขา
เทียบทุ่นแล้ว
ล่องน้ำแดงครับพี่น้องชาวอำเภอราษีไศลเจ้าแม่ปัตตานีนามสกุลวศรีสำราญแต่เดินทางมาจากบ้านน้ำสวยตำบลหนองบัวดงอำเภอศิลาลาด นี่เขาเรียกว่าจอมพลิกล็อก พลิกตะเภาแก้วคว่ำสักโอ้โหเมื่อวานนี้เลยทำให้พี่น้องชาวบ้านน้ำสวยได้มาเชียร์อีกหนึ่งวันถือว่าเป็นปีที่มีความสุขเพราะแทบจะทุกปีนะมาวันเดียวเห็นซะแล้วว่านี่คือการพัฒนาอย่างแท้จริง
เอา ของเจ้าแม่ลำพูนใช่ไหม
เจ้าแม่ปัตตานี
สีของโหของไทย
เหนือกับใต้เลย
เออ
เรือนิ่งแล้ว
ล่องน้ำน้ำเงินนั้นเป็นเจ้าแม่คำแสน
เหลือของวัดใต้เลยนะ
เทศบาลตำบลเมืองคงแล้วครับท่านผู้ใหญ่สมยงคำแก้วนำทีมมา ด้วยพระเดชพระคุณของท่านพระครูพิบูลธรรมาภิรัตน์เจ้าคณะตำบลเมืองคงครับพี่น้อง
โอ้ย ถอยอีกครับถอยฉากไปอีกนะครับ
เดี๋ยว ถอยถอยก่อนถอยก่อน ขอลองน้ำน้ำเงินนั้นนิ่งแล้ว
เรือคู่นี้เจ้าแม่เจอเจ้าแม่ โอ้โหเป็นเรือ ที่ น่าดูนะครับเรียกว่าเป็นนัดล้างตาของ เจ้าแม่ปัตตานีร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงอยู่ทางไหนท่านผู้ชมถามนะครับบอกว่าร่องน้ำแดงก็อยู่ฝั่งอำเภอนะครับ
ครับมาดูซิว่า
ใช่
เจ้าแม่ปัตตานีจะทำอย่างไร ในเมื่อบอกว่าสนามนี้ น้ำเงินนี่แอบได้เปรียบนิดๆแต่เมื่อวานนี้เจ้าแม่ปัตตานีพลิกล็อก ตะเภาแก้วได้ในร่องน้ำแดงนี่แหละครับ
ใช่
เอาละ
จากอำเภอศิลาลาดจังหวัดศรีสะเกษ
ครับ
กับอำเภอราษีไศล
ใช่
เจ้าแม่คำแสน จะ ทำอะไรเจ้าแม่